นัดจัดมัน มันกับเม็ดแล้วก็อะไร
รถก่อนนะห้าล้านเติมมันก่อนนะ
ตรง
มันไม่ละดาวนี่
ตรงไหนยังหลันหรือมันมั่งวะ เออ
อ่านู่นพี่นึ่งนั่งอยู่นู่น
อ่า
มูรู้มาจากไหนกันนะที่เราเม็ดมันตรงนี้
มันมดเบีย
อ๋อมันมดเหรอ
ว่าก็เล่พี่นึ่งชวนตะกิดลาวดิ
ได้เดี๋ยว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 พี่บอกน้องๆเลยดิ
นี่ นี่ที่ทำงานพี่นึ่งอ่ะ
ครับ เดี๋ยวงานพี่
เฮ้ยฝากด้วยนะครับเพื่อนๆนี่พี่บ่าวผมเองกับหนึ่งถุงเสาใจถึงพึ่งได้คนเนี้ย
รู้จักกันอยู่แล้วผมว่าเอาดากับปีหนึ่งถุงเสา
ชัดเจน เด็กงานเจ๊หลุดจากพี่มามาเล่นข้างในวะข้างในวะ
ได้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 ไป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 มามามาเที่ยวแล้วพี่ปีก่อน
ย่าเนี่ยนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่า มาทานแบบนี้นี่ปีหนึ่งเหรอนี่
เนี่ยพี่หนึ่ง
นะนี่
ไม่ต้องท้ายตัวจริงเนี่ยนี่เอาไม่ต้องท้ายรูปนี่ตัวจริงเลยวะตัวจริงเลยวะ ฝากด้วยฝากดิฝากดิฝากดิฝากน้องๆเขาที่ว่าพันเบอร์มั่งเบอร์ไหนไหน
ปีหนึ่งทำอะไรอยู่ตอนนี้
ปีตอนนี้กำลังเป็นว่าที่ผู้สมัครสจเขตสอง นะครับอำเภอหาดใหญ่
เทศบาลนครหาดใหญ่กับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากเลยนะครับ
ถึงกาเหล็กเดียว เห็นแวบๆนโยบายมันเบื่อปีไอ้สโลแกนของพี่
สโลแกนของปีก็คือน้องๆจบเรียนปีว่าปีนึงถุงเราจะถึงพึงได้แต่ว่าปีคิดเป็นทำได้ด้วย
ครับ
นะครับ
นี่ชัดเจน
ผมผมผมเรียกพี่นึงถุงเสามันเดิมได้ไหมผมไม่อยากเรียกแบบน้ำตั้งซับต่างการอะไรปะนี่พี่
เออไปดิช่วยอะไรวัด
ได้ได้
ผมผม
ปะนี่
ได้ได้ได้ก็คือน้องๆทุกคนให้ให้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนแก่วัยรุ่นเขาจะรู้จักผมในนามหนึ่งถุงเสาแต่ผมมาดูแลในเขตเมืองหาดใหญ่ทำให้พี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่ให้มีความสุขมากขึ้นชีวิตดีขึ้นแค่นั้นแหละครับ
ของผม ครับ
ฝากด้วยนะครับทุกคน
ขอบคุณมากครับ
ฝากไว้กันนะครับสมาชิกทุกคนเลย
แต่ว่าเรื่องของเรื่องก็น้ำมันก่อนได้เลยน้ำมัน
ผมผมเอาคันนั้นนะพี่
ได้ได้ครับเอาไปใส่ก่อนเลยเอาไปใส่ก่อนเลย
ไปเราพาอนุไปเลยวะ
มาเดี๋ยวหลักหลอดเกถึงผ่อนไปเลย
เออไปไม่ต้องบอกแก เก็บไปเก็บไปเก็บไป
อันนี้ตั้งหลายวันเลย
ไปคันนี้วะไป
ไปรุ่นหลัก
ไปเลย